สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับแพลนในรายการ Little Plant นะครับ ใน อี พี นี้แพลนจะพาทุกคนไปดูวิธีการทำอาหารที่ใช้เพาะเลี้ยงพืชในขวดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่แลบกันเลยนะครับ มีพี่ปุ๊กกับพี่ติวรออยู่ครับ พี่ติวกำลังเตรียมของอยู่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปหาพี่ติวกันเลยครับ สวัสดีครับพี่ติว
สวัสดีค่ะน้องแพน
พี่ติวครับ พี่ติวกำลังทำอะไรอยู่เหรอครับ
ค่ะตอนนี้พี่ก็กำลังเตรียมของสำหรับทำอาหารไว้ให้ต้นไม้ของเราเนาะ
วิธีการเตรียมของเพื่อที่จะเอาไปให้ต้นไม้ทำยังไงเหรอครับ
เดี๋ยวพี่จะสอนค่ะมาค่ะ เริ่มเริ่มแรกเนาะอาหารของเราจะเป็นอาหารสังเคราะห์อาหาร เอ็ม เอส เนาะก็จะมีสต็อกทั้งหมดอยู่ห้าสต็อกค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มกันเลยเนาะ ก็วันนี้เราจะทำหนึ่ง หนึ่งลิตรค่ะแล้วก็จะใส่น้ำลงไปใน ในบีเกอร์ก่อนนะแล้วก็สต็อกแรกเนี่ยเราจะใช้เป็น ยี่สิบมิลลิลิตร เดี๋ยวพี่จะตวงให้ดูเนาะ ต่อไปสต็อกที่สองถึงสต็อกที่ห้าเนาะมันก็จะเป็นอย่างละ สิบมิลลิลิตร ทุกสต็อกเท่ากันค่ะ อยากลองทำไหมคะ
อยากลองครับ
โอเคค่ะ ต่อไปเนาะสต็อกสามเราก็จะใช้ สิบมิลลิลิตร เหมือนเดิมน้องแพนน้องแพนจะดูดตัว S เนาะเราก็จะปล่อยตัว E ค่ะก็น้องแพนก็จะดูดขึ้นมาถึงเลขศูนย์เลยโอเค ค่ะเดี๋ยวลองนะ ดูดตัวนี้เนาะโอเคค่ะดูดขึ้นมาเบาๆ พอพอพออ่าแล้วเราก็ปล่อยตัวนี้ให้มันให้มันลงมาถึงเลขศูนย์ ถึงยังโอเค ค่ะต่อไปแล้วก็มาปล่อยใส่ในนี้ ปล่อยตัว E เหมือนเดิม ลงสต็อกทั้งห้าสต็อกเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะใส่ในบีเกอร์ใหญ่แล้วก็จะปรับปริมาตรให้ได้ครบหนึ่ง หนึ่งลิตรค่ะโดยใช้น้ำ ปรับปริมาตรเลยค่ะ ต่อไปนะคะพอเราปรับปริมาตรเสร็จแล้วเราก็จะนำมาใส่ฮอร์โมนของเรากัน ต้องทำไหมใส่ฮอร์โมนแล้วตัวนี้จะเราจะใส่ไปหนึ่งมิลลิลิตรเนาะแพนก็จะดูดขึ้นมาให้ถึงเลขเก้าก็พอแล้วก็ปล่อยใส่ในนี้ ดูดเหมือนเดิมดูดนี้ปล่อยอ่ะลองกดตรงนี้ ขึ้นมา ขึ้นยัง มันขึ้นหรือยัง เอาไปนะดูดใหม่กดแรงๆพอแล้วเราก็ปล่อยให้มันถึงเลขเก้า โอเค ก็ใส่ในนี้เลยค่ะ โอเคค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการชั่งวุ้นกับน้ำตาลนะมันก็จะเป็นองค์ประกอบของอาหารของเราเหมือนกันอาหารต้นไม้ ต่อไปก็จะเป็นการชั่งวุ้นเนาะเดี๋ยวพี่จะให้แพนลองชั่งโอเคค่ะ เราจะชั่งไปที่ ห้าจุดเจ็ด อ่ะ เดี๋ยวใช้อันเล็กตัก ใส่ทีละน้อยๆใส่ลงไปในนี้ ลองดู ทีละช้อนก่อน นี่มันห้าสามแล้ว ห้าห้าแล้วห้าหกแล้วอีกนิดนึง โอ้ย ตักออกนิดนึงโอ้แพนตักมาชั่งพอดีเลยอะ ตักได้ไหมเอาอีกนิดนึง อ่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ทำให้ เดี๋ยวต่อไปแพนก็จะเทน้ำตาลลงไปในนี้แล้วก็คนให้ละลายเนาะ ครับ เทเลยครับ
ละลายเสร็จหมดแล้วครับ
โอเค พอใส่น้ำตาลแล้วคนละลายเสร็จหมดแล้วเนาะต่อไปเราก็จะมาวัดค่า พี เอช กัน ส่วนค่า พี เอช ที่เราจะใช้สำหรับเหมาะแก่การทำอาหารนะคะจะเป็นอยู่ที่ ห้าจุดหก ค่ะ พอเราปรับค่า พี เอช เสร็จแล้วเนาะเราก็จะเอา ไปต้ม ใส่วุ้นแล้วก็ต้ม แล้วเราก็จะใส่วุ้นอ่ะแพนเทวุ้นเลยค่ะ อันนี้ได้ไหมพี่ อ่าเราก็จะคนจนกว่าวุ้นละวุ้นละลาย ให้เป็นน้ำใส เดี๋ยวพอเราปิดฝาเสร็จแล้วเนาะเราก็จะเอาไปนึ่งที่หม้อนึ่งความดันไอเนาะ ไป ไปกันค่ะ ปกติแล้วนะคะเราจะใช้หม้อใหญ่นึ่งอาหารนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะใช้เป็นหม้อเล็กแทน ค่ะสำหรับอุณหภูมิที่เราจะใช้ในหม้อนึ่งความดันไอนะคะเราจะใช้เป็นอุณหภูมิหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสนานสิบห้านาทีค่ะความดันก็จะอยู่ที่หนึ่ง ค่ะพอครบเวลาแล้วนะคะเราก็จะปิดไฟค่ะแล้วก็เราก็จะเปิดวาล์วไล่ความดันข้างในออกมา เนาะก่อนที่เราจะเอาของข้างใน พอเรานึ่งเสร็จแล้วเนาะเราก็จะเปิดฝา หนึ่งเกลียวออก
อย่าลืมกด subscribe และกดติดตามให้ด้วยครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ